สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดch แนล การคลังให้ลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เราไม่ทิ้งกันชี้ผ่านเกณฑ์ได้ทบเป็น 10,000 บาทกระทรวงการคลังเผยวันที่ 20 เมษายน 2563 เริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่เวลา 06.00 น.คนผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินทบรายละ 10,000 บาทชี้รอบ 2 20,000 ล้าน เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2563 นายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า ในวันจันทร์ที่ 20 เมษายน 2563 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปจะเริ่มเปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาตรการเยียวยา 5,000 บาทขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านช่องทางออนไลน์เท่านั้นเพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั้งต่อตัวผู้ประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์เองและต่อส่วนรวมของสังคมไทย ดังนั้นเพื่อประโยชน์ของผู้ประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ขอให้ท่านรีบกรอกข้อมูลที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ไม่จำเป็นต้องมาที่กระทรวงการคลังโดยในระยะแรกนี้จะเปิดกว้างสำหรับทุกกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับผลการคัดกรองก่อนในระยะต่อไปจะขยายไปยังกลุ่มผู้ที่ได้กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยเข้าใจผิดด้วยสำหรับกลไกการทบทวนสิทธิ์จะดำเนินการอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่จริงเพื่อยืนยันตัวตนและการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ทางนี้ขอเน้นย้ำว่าผู้ผ่านการทบทวนสิทธิ์ยังจะได้รับเงินเยียวยาครบทั้ง 3 เดือนเนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ในกรณีทราบผลการพิจารณาในเดือนพฤษภาคมผู้ผ่านเกณฑ์ทบทวนสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาครั้งแรกจำนวน 10,000 บาทเพราะได้รวมเงินเยียวยา 5,000 บาทของเดือนเมษายนด้วย นายรวรนแสงสนิทกล่าวว่าตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2563 เป็นต้นมาได้มีการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเนื่องทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการโดยณวันที่ 17 เมษายน 2563 ได้จ่ายเงินให้ผู้ลงทะเบียนไปแล้ว 3.2 ล้านคน และมีกำหนดจะจ่ายในวันจันทร์และวันอังคารสัปดาห์หน้าอีก 900,000 คนรวมเป็น 4.1 ล้านคนคิดเป็นเงินกว่า 20,000 ล้านบาทขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทุกท่านขอบคุณครับ